สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การรักษาโรคมะเร็งเนี่ยนะครับมีหลากหลายวิธีในปัจจุบันทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็การแพทย์แบบบูรณาการด้วยนะครับในวันนี้เราจะมาดูถึงวิธีการดูแลตัวเองกันนะครับไม่ว่าคุณจะรักษาแบบไหนมาเนี่ยทำอย่างไรนะครับถึงจะเอาชนะมะเร็งได้ทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตยืนยาวขึ้นไปอีกนะครับช่วงนี้ผมอยู่กับคุณหมอวิทย์สมบัติวรพัฒน์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
มีหลายแผนมากเลยอย่างที่ผมเกริ่นบอกไว้นะครับอย่างเช่นการรักษาแผนปัจจุบันเนี่ยจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ อ๋อการรักษาแผนปัจจุบันเราต้องทราบก่อนมีอะไรบ้างอย่างที่เรารู้จักดีนะครับก็มีผ่าตัดใช่ไหมครับฉายแสงแล้วก็การให้คีโมนะครับอันนี้สิ่งที่แน่นอนการทำผ่าตัดคือการเอาก้อนมะเร็งออกให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าเอาออกไม่หมดนะครับอันนั้นก็ถึงหน้าที่ของการใช้การใช้รังสี
ครับ ครับ
ฉายแสงหรือการใช้คีโมบำบัด
ครับ
นะครับแต่สองอย่างหลังนี่นะครับมันแน่นอนว่ามันทำลายเซลล์มะเร็ง แต่มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะรุนแรง เพราะฉะนั้นมันจะทิ้งเรื่องผลข้างเคียงไว้เยอะ อย่างการฉายแสงเนี่ยก็การให้เกิดเนื้อตายรอบๆเซลล์มะเร็งด้วย
ครับ
เนื้อดีก็ถูกทำลายไปด้วย อย่างถ้าเป็นมะเร็งที่บริเวณลำคอนะฮะฉายแสงไปเนี่ยหูดับไปด้วย
อืม
ทานอะไรไม่อร่อยเลยต่อมรับลิ้นรบรสแถวนี้ไปหมดเลย
คือด้านข้างมันถูกทำลายไปหมดพร้อมกับเซลล์มะเร็งใช่ไหมครับ
อ่ารับประทานอาหารนี่รับประทานไม่รู้รสเลยหรือว่าไม่อร่อยเลยไปด้วยนะครับนะการให้คีโม
ครับ
คีโมนี่คือหน้าที่หลังเขาคือไปกำจัดเซลล์ที่เติบโตเร็ว
ครับ
นอกจากเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยเซลล์ในร่างกายที่เติบโตเร็วก็โดนกำจัดไปด้วย
อืม
อย่างเช่นนะที่เราเห็นผมร่วง
ครับ
เซลล์ในระบบทางเดินอาหารโดนกระทบ ทำให้คลื่นไส้อาเจียน
อืม
ทานอาหารไม่ลงนะครับ ไปกดไขกระดูกครับเพราะว่าเม็ดเลือดต้องสร้างนะฮะจากไขกระดูกใช่ไหมฮะ
คือเป็นเซลล์ที่สร้างอย่างรวดเร็วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นก็จะมีการซีดเม็ดเลือดแดงน้อยลง เม็ดเลือดขาวน้อยลงก็ทำให้ภูมิต้านทานต่ำลงนะฮะนี่คือปัญหาที่ตามมาหลายๆระบบเลยหรือบางตัวอาจจะมีผล เป็นเป็นพิษต่อระบบของหัวใจหรือพิษต่อสมองหรือพิษต่อตับ นะครับอันนี้เป็นผลข้างเคียงครับ
ครับอันนี้เท่าที่เราสังเกตเห็นถือว่าสิครับคนที่ทำคีโมเนี่ยนะครับมักจะผมร่วงนะครับบางทีก็กลืนอาหารลำบากหรือว่าอาเจียนออกมาอันนี้เป็นผลข้างเคียงทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับครับแต่ว่าในเมื่อมันเป็นทางเลือกหลักใช่ไหมฮะการรักษาหลักที่ว่าเป็นการรักษาหลักที่กำจัดมะเร็งนะครับทีนี้เราต้องมองให้กว้างออกไปครับว่าเออมะเร็งเนี่ยเกิดจากอะไรใช่ไหมครับมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนที่ควบคุมการเติบโต
ครับ ครับ
ของเซลล์ หรือยีนที่กำจัดเซลล์ที่ไม่ดีออกไป หรือยีนที่มีหน้าที่ซ่อมแซมเซลล์ที่ผิดปกตินะครับหลักๆแบบนี้เป็นต้น เมื่อเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นทำให้ยีนเซลล์ที่สร้างมาเนี่ยมันเติบโตมากผิดปกติ
ครับ
หรือเซลล์ที่ผิดปกติไม่ได้รับการซ่อมแซม หรือไม่ถูกกำจัดออกไปนะครับ ตัวคีโมเอง ตัวรังสีเองก็เป็นตัวทำให้เกิดการกลายพันธุ์ด้วยเหมือนกัน สังเกตนะครับอย่างคนที่ทำเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยนะครับ เทียบกับคนที่ทำ ซี ที สแกนหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ทราบไหมครับว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกนเนี่ยจะได้รับรังสี หนึ่งร้อย เท่า
โอ้เหรอครับ
ของเอ็กซเรย์ปอดหนึ่งครั้ง
อ่าฮะ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่เราต้องระวังว่าการทำ ซี ที เนี่ยนะครับโอกาสเสี่ยงในการเกิดมะเร็งตามมาสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ยิ่งทำถี่หลายครั้งยิ่งเสี่ยง การทำ เพท ซี ที คือเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ดูสแกนทั้งตัวเลย
ครับ
ว่ามะเร็งกระจายไปที่ไหนบ้าง แน่นอนข้อมูลที่ได้เนี่ยมีประโยชน์ แต่รังสีที่ได้ สามร้อย เท่า ของเอ็กซเรย์ปอดหนึ่งครั้ง
โอ้โหฟังแล้วเนี่ย <laughs> หลายคนกลัวเลยนะครับ
นะครับ เราไม่ทราบมาก่อนนั้นข้อมูลตรงนี้เราต้องทราบแล้วเราจะตระหนัก ว่าอะไรจะตามมา
ครับ
แปลว่าความเสี่ยงในการเกิดการกลายพันธุ์ตามมา แปลว่าความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งใหม่ตามมา ฉะนั้น ถ้าเราดูปีแรก การรักษาด้วยรังสี การรักษาด้วยคีโมได้ผลดี ก้อนยุบลง นะ tumor marker หรือเลือดที่เราเจาะเนี่ยดูโปรตีนที่สร้างจากเซลล์มะเร็ง ลดลงลดลงลดฮวบเลย
คือเหมือนจะหายเลยใช่ไหมครับ
เหมือนดีเลยทำไม หลังจากนั้นหนึ่งปี
เออ
สองปีมะเร็งขึ้นมาใหม่ แล้วทีนี้ไม่ขึ้นตรงเดิมกระจายทั่วตัวเลย เพราะอะไร เพราะอันหนึ่งก็คือเกิดการกลายพันธุ์ตรงนี้ครับใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
สองภูมิต้านทานเราถูกทำลายไหมครับ จากคีโมที่ได้ไปโดนไปด้วย
โดนไปด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามะเร็งเกิดรอบใหม่ ภูมิต้านทานเราไม่มีแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้ก็กระจายทั่วเลย
เรียกว่ารับมือไม่ไหวเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะมีการแพทย์แบบบูรณาการนะครับที่จะมาดูแลหรือทำให้การรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันที่บางคนอาจจะรักษาไปแล้วเนี่ยร่างกายกลับมาฟื้นฟูได้บ้างไหมครับ
ครับ ก็ ถือว่ามาเสริมกัน การแพทย์หลักก็ยังเป็นตัวยืนอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้เราจะเสริมยังไง สมมุติว่าถ้าต้องทำคีโม ก่อนทำคีโม ถ้ายังไม่ได้ทำคีโม เราจะปกป้องไขกระดูกได้ไหม เสริมภูมิต้านทานไว้ด้วยไหม ทำได้
ครับ
นะครับเขาใช้ศาสตร์การแพทย์ทางเยอรมันเก่งเรื่องนี้นะครับเขาเรียกว่าเซลล์ซ่อมเซลล์นะครับเราก็จะใช้ตัวยาที่เป็นธรรมชาตินะครับ ฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นไขกระดูกไว้ เพื่อกระตุ้นภูมิต้านทานไว้ขณะเดียวกันหลังจากให้คีโมแล้วร่างกายย่อมทรุดโทรมถูกไหมครับ
ครับ
กระดูกไขกระดูกก็ถูกทำลายไปแล้วนะครับ เราก็ฉีดซ่อมไขกระดูก ฟื้นทำให้เม็ดเลือดเนี่ยเม็ดเลือดขาวนี่ขึ้นมาได้เร็ว
อืม
นะภูมิต้านทานก็ดี ฉีดซ่อมต่อมไทมัสที่อยู่ตรงกลางหน้าอกเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิต้านทานนะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงกลับมา คนไข้เบื่ออาหารทานอะไรไม่ได้ เพราะว่าระบบทางเดินอาหารถูกทำลาย เราก็ฉีดซ่อม กระเพาะลำไส้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ
เป็นการใช้เซลล์ซ่อมเซลล์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะไม่มีคนไข้ของเราที่ทำคีโมไปด้วย
ครับ
แล้วก็ทำเซลล์ซ่อมเซลล์ไปด้วย ปรากฏว่าผลข้างเคียงจากคีโมน้อยมากเลย แล้วก็ฟื้นตัวเร็ว
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเป็นการช่วยเสริมเข้าไปบูรณาการเข้าด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับขณะเดียวกันก็จะลดโอกาสที่จะเกิดมะเร็งขึ้นมาใหม่
อ๋อฮะ
นะเพราะร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่ดีถูกไหมครับอ่าปกป้องเซลล์เราไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์ได้ด้วยนะครับ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้การรักษาเนี่ยเรียกว่ามีทั้งการรักษาโดยตรงแล้วก็มีการทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงเพื่อจะรับมือกับโอกาสต่อไปในอนาคตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทำให้การรักษามะเร็งเราได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
การใช้สารอาหารต่างๆ เพื่อมาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของมะเร็ง ลดโอกาสที่มะเร็งจะกระจายออกไป อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับที่เอามาใช้ร่วมกันในการรักษามะเร็ง ไม่เพียงแต่แค่ผ่าตัดฉายแสงแล้วก็ให้คีโมเท่านั้นครับ
ครับช่วงท้ายนะครับอยากให้คุณหมอวิทย์นะครับได้ฝากถึงคุณผู้ชมรายการของเราสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะรู้ว่าการรักษามะเร็งแบบบูรณาการเนี่ยจะมีมุมมองอะไรเพิ่มเติมจากคุณหมอบ้างเชิญได้เลยครับ
ครับ ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ การรักษาเนี่ยเดี๋ยวนี้มีการรักษาใหม่ๆเกิดขึ้นมาก แม้แต่ที่อเมริกาเนี่ยยอมรับนะครับว่า Integrative Medicine หรือการแพทย์บูรณาการเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์ในการรักษานะครับ ไม่ใช่เฉพาะเซลล์ซ่อมเซลล์เท่านั้นนะครับ การให้สารอาหารต่างๆ การใช้วิตามินนะฮะในระดับที่สูงนะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การปรับเรื่องอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ จะสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยดีขึ้น
ครับ
ทำให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จในการรักษามากขึ้นครับ
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ป่วย แล้วก็ทำให้เขามีความหวังในการที่อยู่รอดนานขึ้นครับ
ก็ถือว่าเป็นการนำวิทยาการที่ก้าวหน้านะครับมาผสมผสานใช้เพื่อดูแลตัวเองที่สำคัญเลยนะครับอย่าหมดกำลังใจต้องสู้ต่อไปนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ได้ด้วยกำลังใจเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับได้ทราบเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการรักษามะเร็งแบบบูรณาการไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับคนไหนที่มีเพื่อนเป็นมะเร็งหรือว่าคนรอบข้างเป็นมะเร็งเนี่ยให้ความรู้แล้วก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ